สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับผม
เข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดค่ะ แล้ววันนี้นุ่นก็อยู่กับพี่เจวงเปรมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็มีเพลงใหม่มาฝากกัน
ถูกต้องครับ
ค่ะชื่อเพลงว่า
ชื่อว่าสักนิดนะครับเป็นเพลงพิเศษจากเปรม
สักนิดค่ะ
featuring วัชราวลีนะครับ
อื ม
เป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรก
โอ้โห
ได้เสียงกีตาร์โปร่งเพราะๆจากพี่มิ้ววัชราวลีนะครับผม
อืม ค่ะ เป็นไงมาไงคะเพลงนี้
ก็ เพลงนี้มาในช่วงกักตัว
อ่า
ช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเวลาที่ได้
ค่ะ
อยู่กับตัวเองอยู่กับบ้าน
อืม
เราไม่ได้มีโอกาสออกไปทำงานมาก
ค่ะ
เราก็เลยถือโอกาสใช้เวลาที่มีเวลาเนี่ยมา สร้างสรรค์มาทบทวน
อืม
ชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็วางแผนอนาคตว่าเราอยากจะทำอะไรต่อไป
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยในช่วงนั้นผมก็ได้มีโอกาส set up สตูเล็กๆที่บ้านของเรา แล้วก็ได้เชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆที่เรารักและเคารพมาร่วมกันสร้างผลงานใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือหนึ่งผลงานที่ได้เชิญพี่มิ้วมา
อืม
นั่งทานแฮมเบอร์เกอร์กันที่บ้านมาพูดคุยกันเรื่อง
อ่า
ชีวิตแลกเปลี่ยนสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เกิดมาเป็นเพลงสักนิดเนี่ยครับผม
อืม แต่งเสร็จเร็วมากๆ3 ชั่วโมงเอง
ครับหลายหลายเพลงอย่างแค่เธอที่ต้องการก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราเขียนออกมาในช่วงเวลา
อืม อืม
ไม่กี่นาที10กว่านาที เพราะว่าความรู้สึกหรือว่าแรงบันดาลใจในช่วงนั้นมันค่อนข้างมัน ตะโกนออกมาจากข้างในให้ออกมา
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงหลังจากที่เราผ่านมรสุมผ่านช่วงเวลาที่เครียดกับชีวิตแล้วเราพบคำตอบว่า ช่วงเวลาร้ายๆไม่ต่างจากฤดูกาลนะมันมีเข้าแล้วก็มีออกพอเราเข้าใจแบบนี้ทำให้ผม
อืม
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในระดับหนึ่ง
อืม
ทำให้เพลงนี้ออกมาค่อนข้าง สดใส แล้วก็มีความ
อืม
positive มีความแบบมองโลกในแง่บวก
ค่ะ
เมโลดี้ฟังแล้ว happy ได้ครับผม
อืม ถ้าเรียกเป็นแนวเพลงจะเรียกว่าเป็นแนวเพลงอะไรยังไงคะพี่
ถ้าเรียกเป็นแนวเพลงก็นิยามของสไตล์ดนตรีเปรมคือ modern vintage
อืม อืม
มีความทันสมัยนะ
ค่ะ
ที่ย้อนยุคนิดนึง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ความพิถีพิถันในเรื่องของ sound ที่เราเลือกใช้หรือเครื่องดนตรีอย่างเช่นกลองเนี่ย พี่เจก็ใช้กลองจากยุค
อืม
1950 จริงๆนะ
อ
ไปืเฟ้นหากันมาหรือว่ากีตาร์โปร่งเราจะมีเสียงของธรรมชาติของไม้
ม
ของสายเหล็ก การร้องประสานเสียงแบบในสไตล์ตั้งแต่ 50 60 70 ประกอบกับเมโลดี้แล้วก็วิธีนำเสนอแบบทันสมัย เพื่อให้เกิด signature sound ครับผม
อืม ใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ฟังแล้วก็อยากจะแบบ
<laughs> ฟังแล้วก็อยากจะฟัง
ฟัง เออฟังที่ได้บรรยายแล้วก็อยากจะฟังเสียงฟังเพลงจริงๆ โชว์หน่อยได้ไหมคะ
ยินดีครับก็เดี๋ยวจะมาฟังเพลงสักนิด
อ่า อืมสักนิด
เล่นกันสักนิด
สักหน่อย
<laughs> ดีไหมครับ
<laughs> โอเคค่ะพี่เป็น
ลองดูนะครับ
โอเค จ้า
หากเธอรักฉันสักนิดอยากจะใกล้ชิดอย่ามัวแต่คิดโปรดบอกให้ฉันแน่ใจ รักของเธอมีจริง ฉันไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะมีหนึ่งคนที่ทำให้ฉันมั่นใจ รักที่ฉันเคยใฝ่หา พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่สำคัญ ขอแค่มีเธอ No oh ฉันขอแค่มีเธอ
เย้ ก็เป็นเพลงฟังสบายสบาย
ขอบคุณครับ สบายไหม
สบายสบาย
คือว่า ผมเชื่อว่าเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่
อืม
ช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเรามีเรื่องราวมากมายร้ายๆที่ทำให้เราแบบว่า ทำให้มันมืดมนไปหมด
อืม
รู้สึกว่าอยากจะถ้าผมจะเลือกปล่อยสักเพลงในช่วงนี้ก่อนที่เราจะกลับมา หายคิดถึงกันมีซิงเกิลใหม่ๆอีกมากมายเนี่ยอยากจะเริ่มต้นด้วยอะไรที่มัน
อืม
ฟังแล้วแบบสบายใจ
ค่ะ
อบอุ่นได้ท่ามกลางข่าวบ้านเมืองที่มันรุนแรงตอนนี้เรามาฟังหรือว่าเหนื่อยมากแล้วก็มาฟังอะไรที่มัน สบายๆสักหน่อยเพื่อเติมกำลังใจเติมพลังให้กับชีวิต
อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
ค่ะเมื่อสักกี้ขอโทษนะ
เมื่อสักนิดไม่ใช่นิดได้ครับพูดบ่อยๆนะครับ
เมื่อสักครู่ก็เป็นแค่แบบเรียกน้ำย่อยเบาๆแต่ถ้าเกิดอยากจะฟังเต็มๆไปฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ
<laughs>
ชอบมาก ถ้าเมื่อกี้เราฟังสักนิดแบบสักนิดแต่ถ้าอยากฟังสักนิดแบบเต็มๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปชมกันได้ใน YouTube นะครับพิมพ์ง่ายๆว่าเปรม
อืม
PREM ต่อด้วยสักนิด
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปชมในช่องเปรม Entertainment นะครับผม
อืม
ก็จะมีเพลงนี้แบบเต็มๆ ซึ่งความพิเศษคือมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นภาคต่อเนื่องจากเพลงแต่งงาน
อืม ค่ะ
หมดชีวิตหมดหัวใจจะขอใช้ซึ่งได้น้องไต้ฝุ่นกับน้องมิวมาเล่น
อืม
ถ้าจำกันได้นะครับเพลงนี้จะพูดถึง คู่รักคู่หนึ่งในวัยทำงานที่เขาฝ่าฟัน อุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเรื่องเงินทองหรือการยอมรับจากครอบครัวต่างๆกว่าจะมีวันนี้ที่เขาแต่งงานกันและใช้ชีวิตคู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าเพลงสักนิด
อืม
จะเป็น chapter ก่อนหน้านั้น
อืม
มันจะย้อนไปตรงวัยเด็ก
อืม
วันแรกที่เขาพบกัน
อืม
ในวันที่ฝนตกเนี่ย
ค่ะโชว์หน่อยค่ะ
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
อืม อืม
นะครับจะเป็นแต่งงานจะเป็น chapter 5ซึ่งสักนิดเนี่ยจะเป็น
อืม
chapter 4เราไปย้อนดูว่าน้องไต้ฝุ่น
อ๋อ
กับน้องมิวเนี่ย พบกันวันแรกที่ไหน ในวันที่อะไรมันเกิดขึ้น
อืม
จริงๆก็คือเขาเดินมาด้วยกัน
อื
วันที่ฝนนั้นเย็นช่ำถึงแม้จะมีร่มเพียงหนึ่งคัน เราสองคน เดินหัวเราะและพูดคุย แอบยิ้มเมื่อเธอสบตาฉันในใจ อยากรู้จริงๆว่าเธอคิดยังไง กับฉัน หากเธอ YouTube ครับ
ค่ะ นั่งตรงนี้คล้ายๆโดนแบบร้องเพลงจีบ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมคะโอเค
จริงๆเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงบอกรักแอบบอกรักเพลงจีบนั่นแหละเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราเกิดมาทั้งที ชีวิตมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาเหลือกันอีกกี่วัน
อืมอืม
อีกกี่ลมหายใจเพราะฉะนั้นถ้าเรารักใครชอบใครจริงๆ
อืม
บอกเขาไปเลยครับบอกเขาสักนิด
อืม ใช่ไหมคะโอเคอ่ะถามถึงเรื่องสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะร่างกายสภาพจิตใจสภาพร่างกายอาการปวดต่าง
ครับ ก็หลังจากปีที่ผ่านมาซึ่งเราผ่านมรสุมชีวิตเราเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงนะครับ
ๆอืม อืม
เราก็ไม่อยากทำอะไรแต่ก่อนเราชอบออกกำลังกายชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะเมื่อปีที่แล้วแล้วก็
ค่ะ
โควิดสอนอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ทำให้ผม พอเราเดินทางไปข้างนอกไม่ได้ไปไหนไม่ได้เราต้องเดินทางไปข้างใน
อืม
ก็เราได้พบคำตอบว่าชีวิตที่เหลือเนี่ยเวลาที่เหลือเราควรจะใช้ทำสิ่งที่รักแบ่งปันกับคนที่เรารักแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเราเป็นนักร้องเราเป็นนักดนตรีเนี่ยร่างกายเราเปรียบเสมือนเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะแบบ
อืม อืม ค่ะ
มอบความสุขให้ได้เต็มศักยภาพเนี่ยผมก็ต้องใส่ใจดูแล
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องระบบการกินอาหารหรือว่าการออกกำลังกาย
อืม
เมื่อวานก็ได้มีโอกาสพาคุณพ่อไปวิ่งเล่นกันที่สวนหลวงร9อยู่ท่ามกลางต้นไม้ธรรมชาติก็รู้สึกว่าชีวิตในบทบาทใน
อืม ค่ะ
chapter เนี้ยค่อนข้างลงตัวพอเพียงสบายใจในบ้านเล็กๆนะครับผม
อืม ค่ะ สภาพจิตใจก็คือว่าดีเลย
มีความสุขแบบ ไม่ได้สูงสุดแล้วก็ไม่ได้ทุกข์แบบมากแต่ว่าสุขอยู่ตรงกลางๆสุขกับสิ่งที่ได้ทำแล้วก็ได้ร่วมงานกับคนที่เรารัก
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งนอกจากพี่มิ้วเนี่ย ในช่วง4เดือนนี้ได้มีโอกาสเปิดบ้านแล้วก็มีพี่ๆอีกมากมายที่เรากำลังจะปล่อยเพลงใหม่ๆในเดือนที่กำลังจะถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี่ๆไมโคร
ค่ะ
พี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง ทีนกษดิตแล้วก็น้องตุ๊กตา The Voice เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ บ่อยปล่อยมากกว่าเดิมเพราะผมคิดว่าช่วงชีวิตต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของการแชร์ละ4เดือนเราเก็บงานแล้วก็6เดือนต่อจากนี้เรามาแชร์กัน
อืม
มาแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็ขอบคุณพี่เจมากๆเลยนะคะที่เอาเพลงดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับเพลงต่อไปก็เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนกันใหม่เนาะ <laughs> ได้ไหมคะ
ยินดีครับ ยินดีเลยครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะห้องรับแขกข่าวสดก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณพี่เจอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องนุ่นครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย